เรื่องราวมากมาย ที่เรานำมาเล่าให้ฟัง ที่จะทำให้คุณสุขสันต์ แบ่งปันเรื่องดีๆ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆ ซึ่งนำเรื่องราวดีๆมีคุณค่ามาอ่านให้คุณผู้ฟังได้ฟังเป็นประจำนะคะ ตอนนี้กำลังอ่านประวัติหลวงพ่อปาน วัดบางนมโค อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ในตอนที่แล้วหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็เล่าไว้นะคะ ถึงเรื่องของหลวงพ่อโหน่ง และท่านก็บอกว่า เมื่อปีพ.ศ.เท่าไหร่จำไม่ได้ แต่ว่าท่านได้บวชแล้วเนี่ย ปรากฏว่าหลวงพ่อโหน่งมรณภาพ แต่ว่าในวันที่จะเผานั้น หลวงพ่อปานติดธุระยังไปไม่ได้ ท่านจึงสั่งพระไปบอกว่า ถ้าหากว่าศพหลวงพ่อโหน่งไม่เน่า อย่าเพิ่งเผา ให้รอท่านก่อน แต่ถ้าหากศพหลวงพ่อโหน่งแห้งหรือว่าเน่า ก็จงเผาเถิด เพราะเก็บศพไว้ 13 เดือนแล้ว เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเรามาฟังต่อกันเลยค่ะ ประวัติหลวงพ่อปาน พระครูวิหารกิจจานุการ วัดบางนมโค อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เล่าโดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ปรากฏว่าเวลาเขานำศพออกมา มีสภาพเหมือนคนนอนหลับ เวลาท่านจะตายท่านนอนตะแคงขวา พนมมือเหมือนกับคนนอนหลับ สภาพการเน่าเหม็นอะไรก็ไม่มี สมัยนั้นไม่มีการฉีดยา แต่ทว่ากรรมการส่วนใหญ่เขาพากันเผาเสีย ต่อมาหลวงพ่อปานรู้เข้า ไปที่วัดนั้น ฉันก็ไปด้วย ท่านเรียกกรรมการวัดบ้างพระบ้าง มาเทศเสียเยอะ เรียกว่าเทศให้ฟัง เพราะไม่รู้ค่าของความดี ว่าหลวงพ่อโหน่งนี่เป็นพระอรหันต์ พวกแกนี่อยู่กับพระอรหันต์นะ ไม่รู้ค่าของความดีของพระอรหันต์ นี่ท่านอธิษฐานตัวทิ้งเข้าไว้นะ วันนั้นฉันมาไม่ได้ ฉันก็สั่งแล้ว ว่าถ้าศพไม่เน่าไม่ควรจะเผา เขาก็ไม่เถียงท่านพูดแล้วเขาไม่เถียงท่านก็แพ้เขาน่ะสิ ทีนี้คุณสมบัติหลวงพ่อโหน่งมีพิเศษอยู่อย่างหนึ่ง หลวงพ่อปานบอกว่าเวลาใครเขานิมนต์ท่านแล้วก็ท่านต้องถามพระเสียก่อนเพราะว่าท่านไม่เคยเรียนเนี่ย เวลานิมนต์ไปเทศท่านบอกว่าต้องถามพระก่อนแล้วท่านก็จุดธูปถามพระของท่าน ถ้าพระให้ไปท่านไปถ้าพระบอกว่าไม่ควรไปท่านไม่ไป ใครจะนิมนต์ก็ตามท่านไม่ไป แล้วปฏิปทาพิเศษของท่านมีอีกอย่างหนึ่งก็คือท่านเอาแม่ของท่านไปเลี้ยงไว้ โยมผู้หญิงนะเรียกภาษาธรรมดาว่าแม่มันชัดดีไม่แปลกไม่เปลิกหรอกเรียกแม่ก็ได้ เวลาท่านบิณฑบาตมาแล้วท่านก็เอาข้าวไปให้แม่ของท่านกินแล้วท่านก็ฉัน แบบนี้ไม่ผิดนะเคยฟังมาแล้ว เมื่อเวลาแม่กินข้าวแล้วท่านก็เทศให้แม่ของท่านฟังกันหนึ่งทุกวัน หลวงพ่อโหน่งท่านทำอย่างนี้เป็นปกติจนกระทั่งแม่ของท่านตาย เอาละบรรดาลูกหลานทั้งหลายเป็นอันว่าวันนี้ก็ขอยุติกันเพียงเท่านี้นะขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลจงมีแก่บรรดาลูกหลานที่น่ารักทุกคนสวัสดี นี่ก็จบการบันทึกของวันที่ 21 มกราคม พุทธศักราช 2515 ลูกหลานทั้งหลายวันนี้ตรงกับวันที่ 22 มกราคม พ.ศ. 2515 เมื่อวานนี้ฉันพูดถึงหลวงพ่อปานที่ไปอยู่กับหลวงพ่อเนียม มันปั้มเป๋อไปบ้างหรือเปล่าก็ไม่ทราบขอให้ทราบในตอนนี้นะว่าหลวงพ่อปานท่านอยู่กับหลวงพ่อเนียม3 เดือน ถ้าบังเอิญไปพูดว่า1 เดือนแล้วก็ผิดนัก เวลาเลิกแล้วไปนอนไปนึกขึ้นมาได้ว่า ฉันพูดว่าอยู่กี่เดือนก็ไม่ทราบเอาเป็นรู้กันว่าหลวงพ่อปานอยู่กับหลวงพ่อเนียม3 เดือนก็แล้วกัน การบวงสรวงก็เหมือนกันเป็นการเชิญเทวดาทั้งหมดอาราธนาพระแม้แต่บารมีของพระพุทธเจ้าลงมาทั้งหมดและพรหมทั้งหมด ในการบวงสรวงแบบนี้ถ้าลูกหลานยังไม่สามารถจะเห็นบุคคลผู้มาได้ฉะนั้นก่อนที่จะฟังเสียงของฉันจุดธูปจุดเทียนแล้วก็เปิดเครื่อง ได้ยินเสียงบวงสรวงหรือชุมนุมเทวดาแล้วก็จงคิดว่าพระก็ดีพรหมก็ดีเทวดาก็ดี ทั้งหมดที่ฉันเชิญมาเวลาบันทึกเสียงนี้มีกี่องค์ก็ตามพวกเธอทั้งหลายแสดงความนอบน้อมว่าข้าพเจ้าขอแสดงความเคารพในทุกท่าน แล้วก็ขอทุกท่านจงสงเคราะห์ให้จิตใจของพวกเราทั้งหมดตกอยู่ในสัมมาทิฏฐิ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระก็ดีพรหมก็ดีเทวดาก็ดี มีธรรมใดที่ท่านเห็นแล้วขอให้ข้าพเจ้าเห็นธรรมนั้นด้วยเถิดแล้วขอให้คุ้มครอง อะไรบ้างก็ว่ากันไปตามใจนึกแต่ว่าอย่าไปเกณฑ์ให้ท่านเล่นหวยเล่นการพนันหรือไปลักไปปล้นกันท่านไม่เอาด้วยเท่านี้ก็เกิดความสุขท่านจะช่วยได้ตามความสามารถหรือที่เรียกว่าไม่เกินอำนาจของกรรม นี่ว่ากันถึงเรื่องบวงสรวงนะว่ามันดียังไง นี่ฉันว่าจะพูดเรื่องอะไรขึ้นต้นนี่ฉันก็ลืมเสียแล้ว เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะมาพูดกันถึงว่าหลวงพ่อปานนี่นะเป็นหมอสาธารณประโยชน์แล้วก็อาศัยกำลังจิตเป็นสำคัญ ตอนนี้มาฟังกันเรื่องเกร็ดๆนะเป็นเรื่องเกร็ดความรู้ก็อยากจะให้จบเร็วที่สุดเพราะว่าเรื่องของท่านถ้าจะเล่าให้จบจริงๆนะมันจบไม่ได้หรอก ฉันพูดไปก็มีเรื่องมาบอกกันทุกจังหวะ แล้วเรื่องธรรมะธรรมโมกฎข้อวัดปฏิบัติก็เหมือนกันสมเด็จท่านเตือนมาในตอนต้นๆก็สมควรแล้วนะเห็นจะไม่ต้องเตือนกันบ่อยๆจะได้เล่าเรื่องของหลวงพ่อปานให้มากเข้า ตอนนี้มาว่ากันถึงหลวงพ่อปานถูกเขาทำบ้าง หมายความว่าหลวงพ่อปานนี่เป็นคนรักษาโรคสองอย่าง โรคที่เกิดจากทางกายโดยตรงอย่างหนึ่ง แล้วเกิดจากวิชาอีกอย่างหนึ่ง นี่มาย้อนรอยถอยหลังสมัยที่ฉันเป็นนาคอยู่ที่วัด ตอนนี้ฉันเป็นนาคบ้างนา ตอนก่อนเล่าเรื่องหลวงพ่อปานเป็นนาค คำว่านาคะนี่เขาแปลว่าผู้ประเสริฐ ประเสริฐตรงไหน ประเสริฐตรงที่ละกามคุณเข้าวัดเอาจิตตั้งไว้ในด้านเนกขัมมะบารมีอันนี้นาคแท้นะ แต่เจ้านาคจอมปลอมน่ะไม่ได้เรื่องเหมือนกันเวลาไปเป็นนาคคือไปอยู่วัดเตรียมการจะบวชยังมีอารมณ์ไปติดพันผู้หญิงนี่ใช้ไม่ได้นะใช้ไม่ได้ เขาต้องหัดกันตั้งแต่ยังเป็นนาคคืออยู่วัด เอาละตอนนี้ทิ้งไว้ถ้าขืนพูดแล้วมันจบยาก ตอนนั้นฉันกำลังอยู่วัดใกล้จะบวชก็มีเด็กสาวๆคนหนึ่งอยู่บ้านสามกอ บ้านสามกอนี่เป็นตำบลบ้านแพนใกล้ๆกับอำเภอเสนาคือชิดกับอำเภอเด็กสาวคนนี้อายุราว 15-16 รูปร่างรู้สึกจะไปวัดไปวากับเขาได้ดี รูปร่างอบอวบขาวเนื้อเต็มส่วนสัตว์ต่างๆก็เกือบจะประกวดได้เลย ถ้าบังเอิญนะถ้าบังเอิญเขาประกวดนางงามกันขึ้นเด็กคนนี้ก็อาจจะประกวดได้หรือว่ามีสิทธิ์เข้าประกวดแต่ว่าจะได้เป็นนางงามหรือไม่ได้เป็นก็เป็นเรื่องของกรรมการ ในสายตาของฉันถือว่าเป็นเด็กสวยคนหนึ่งเป็นสาวรุ่นรุ่น แต่ทว่าตอนบ่ายที่เขานำมาหาหลวงพ่อปานต้องหามขึ้นมาเดินไม่ได้เป็นไข้ขนาดหนัก พอหามขึ้นมาวางหลวงพ่อปานก็บอกว่า ไม่ต้องลองไม่ต้องใช้หมากลองนี่ถูกเขาทำมาแล้วเนี่ย อีหนูนี่หน้าตามันไม่ขี้ริ้วขี้เหร่เลยนะ ท่านว่าอย่างนั้น มันเป็นคนสวยก็มีคนรักมาก แล้วคนรักก็รักแบบดีก็มีรักแบบทุจริตก็มี นี่คนรักเขาอยากได้มันแต่มันก็ไม่ตามใจเขา เขาก็เลยแกล้งกระทำเอง จะทำให้ตาย เพราะปรากฏว่าเจ้าเด็กคนนี้มันไปรักเด็กชายคนหนึ่งซึ่งไม่ใช่คนนั้น ในเมื่อเขาไม่มีความหวังเขาก็เลยคิดว่า ในเมื่อเขาไม่ได้คนอื่นก็จงอย่าได้ให้มันตายไปเสียจะได้ไม่มีใครได้ไว้เป็นสมบัติ เขาไปจ้างลาวทำหลวงพ่อปานท่านบอกเสร็จว่าคนทำนี่นะเป็นลาวเขาจ้าง200 บาท นี่ท่านรู้เอาตามชอบใจ พอเขาเอาคนไข้มาวางท่านก็พูดเลยไม่เห็นท่านตั้งท่าหลับตาอะไรนี่ หลับตาปีนี่ชาวบ้านติดกันนักเวลาไปถามพระถามเจ้าที่ท่านพอจะรู้มีสมาธิพอสมควรพอจะรู้อะไรได้บ้าง พอท่านบอกไปเฉยๆโดยไม่หลับตาก็บอกว่า ไม่เห็นหลับตาเลยอึกอักอะไรก็พูดส่งไม่เห็นหลับตาสักนิดนึง นี่ชาวบ้านน่ะเป็นคนติดการหลับตาแบบนี้ไปโดนหลอกเข้า พระประเภทชอบหลับตาโกหกพ่อก็เลยบอกเอาทีนี้เห็นเขานั่งหลับตาปีทำตายิบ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 ก็รู้สึกว่าพระองค์นี้เคร่งครัดมัธยัสถ์อย่างน้อยที่สุดก็อาจจะเป็นพระโสดาสกิทาคาอนาคาอรหันต์ นี่ ควรเข้าใจเป็นอย่างนั้นนาแต่ความจริงน่ะเละ ประเภทหลับตาอวดชาวบ้านนี่น่ะ เละ ไม่ได้ความเพราะแม้แต่สะเก็ดแห่งความดีของพระศาสนาก็ยังเข้าไม่ถึงจะไปเอาอะไรท่าน พระโสดาสกิทาคาอนาคาหรือพระอรหันต์ ไม่ได้เรื่องหรอกไปดูคำสั่งของพระพุทธเจ้าให้ดีในอุทุมพริกสูตรพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐถ้าฉันจำไม่ผิดก็ว่าอยู่เล่ม12หากว่าฉันจำผิดก็แล้วไปนะ ไอ้เล่มนี่ฉันก็ไม่ค่อยได้จำเหมือนกันจะเป็นเล่มที่11หรือเล่มที่12ก็ไม่แน่นัก ฉันดูมันผ่านมา30กว่าปีแล้วนี่ ฉันไม่ได้ดูอีก เล่าเรื่องนี้ต่อไป ในเมื่อเขาเอาคนไข้มาวาง ท่านก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกประเดี๋ยวก็หายท่านพูดเฉยๆแล้วก็หัวเราะกักกักกักบอกว่า ไม่เป็นไรหรอกลูกเอ้ย ท่านบอกกับพ่อแม่ของเด็ก ถ้ามันเป็นใหม่ๆอย่างนี้มาหาพ่อแล้วก็ไม่เกิน20 นาทีหรอกหายแน่ หมอชั้นสำคัญประเดี๋ยวก็มีพระบัญชาแล้วเจ้าลิงดำเอ้ยเสียงก้องขึ้นมาแล้วตอนนั้นฉันนั่งอยู่ไม่ไกลท่านนักหรอกนั่งอยู่ไกลประมาณสัก 6-7 วา ลิงดำเอ้ยเอ็งไปรดน้ำมนต์ให้ข้าที อ้าว นี่ฉันไม่ได้เป็นหมอกับเขาสักนิดนึงเรียนอะไรก็ไม่ได้เรียนตอนนั้นท่านก็บอกให้ไปรดน้ำมนต์ก็เลยเข้าไปกราบท่านถามว่า รดแล้วว่าอะไรบ้างขอรับ ท่านก็บอกว่าแกมีหน้าที่รดอย่างเดียวไม่ต้องว่าอะไรหมด น้ำในตุ่มน่ะรดลงไปจนกว่าฉันจะบอกเลิก เอาสิเอาละสินี่มันก็ดีเหมือนกันหมอรดนี่ไม่ใช่หมอว่าไม่ใช่หมอเป่า เขาก็เอาเด็กคนนั้นไปนั่งพื้นข้างล่างต่ำลงไปฉันยืนรดอยู่ข้างบน รดน้ำหมดไปประมาณ2 ปี๊บพอถูกน้ำรดทีแรกรู้สึกว่าเด็กคนนี้ดิ้นบอกไม่ถูกโอ้ยแกดิ้นใหญ่ดิ้นไปดิ้นมาดิ้นมาดิ้นไปน้ำหมดไปประมาณ2 ปี๊บนี่แหละแกฉีกเสื้อของแกออกหมดเหลือแต่ตัวล่อนจ้อนแต่ว่าเดชะบุญนะถ้าแกดันฉีกผ้านุ่งแกออกหมดอีกบางทีน่ะหมอขันหล่นมือไม่รู้ตัวเชียวนะ นี่ดีว่าแกฉีกแต่เสื้อแต่ถึงกระนั้นก็ดีหมอก็ใจเต้นตึกตึกตึก ตอนนั้นหมอก็ยังเป็นกระทิงเปลี่ยวอยู่นาแล้วคิดว่าถ้าไม่ได้เป็นนาคอยู่วัด เจอแบบนี้เข้าก็น่ากลัวจะรบกัน น่ากลัวจะต้องประกาศสงครามกันแน่ เวลานั้นจิตใจไม่เป็นอะไรหรอกเห็นว่าแกเป็นคนไข้เห็นว่าแกมีทุกข์ ในจิตใจก็คิดอย่างเดียวอาราธนาในจิตถึงบารมีของพระผู้มีพระภาคเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งถึงพระพุทธเจ้าหรือพระองค์ยิ้มของฉัน เวลาฉันไปหยิบขันฉันก็นึกถึงท่านท่านก็มายืนอยู่ข้างๆท่านก็ยิ้มแล้วสั่งว่า รดลงไปเถอะลูกประเดี๋ยวจะปรากฏเหตุอัศจรรย์ ท่านปานน่ะเป็นคนดีเป็นพระดีนะ ท่านปานนี่น่ะเป็นพระเต็มตัวคุณรับฟังคำสั่งของท่านแล้วปฏิบัติเถอะไม่ผิด ท่านปานนี่มีที่ปรึกษาใหญ่เวลาท่านปานสงสัยอะไรก็ปรึกษาพระปรึกษาพรหมปรึกษาเทวดาเสมอ นี่ตอนที่รดน้ำมนต์ฉันก็นึกถึงหลวงพ่อองค์ยิ้มของฉัน เห็นท่านบอกว่าอย่างนั้นฉันก็ดีใจฉันก็รดไปเด็กก็ดิ้นไปใหญ่ ผลที่สุดเสื้อเธอก็ขาดหมด เสื้อขาดหมดนี่คนมันสวยอยู่แล้วนามันก็ชักจะยังไงยังไงอยู่นาแล้วเจ้าคนรดนี่ก็เป็นคนหนุ่มอยู่เสียด้วย แต่เปล่าอย่าเข้าใจผิดตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรสงสารอย่างเดียวตั้งใจสงเคราะห์อย่างเดียว คนยืนดูกันหลายสิบคนเรียกว่าคนทั้งหมดพระทั้งหมด เห็นแกดิ้นบอกไม่ถูกแบบนั้นก็มายืนดูกัน เมื่อเสื้อแกขาดแล้วก็ฟุบลงไป ตอนเสื้อขาดนี่แกนอนดิ้นแกฉีกเสื้อขาดหมด เห็นแล้วว่ามีแต่เนื้อเนื้อกับหนัง อย่างอื่นเขาเรียกอะไรกันบ้างฉันไม่รู้หรอก มันก็ไอ้แค่เนื้อแค่หนังนั่นแหละ จะสมมุติปุ่มโน้นเป็นอย่างนั้นตรงนี้เป็นอย่างนั้นมันก็แค่เนื้อแค่หนังมันไม่มีความสำคัญอะไร มันผุมันพังหมด พอเห็นแกไม่มีเสื้อแล้วแกก็พลิกคว่ำ ที่นั่นมันไม่มีอะไรหลวงพ่อปานก็สั่งให้รถใหญ่ ไอ้ลิงดำเอ้ยรถหนักเข้ารถหนักเข้า ท่านก็นั่งคุยอยู่ไม่เห็นท่านว่าอะไรไม่เห็นไปว่าคาถาหมุบหมิบหมุบหมิบอะไรคุยโอ้อยู่ข้างหลังนั่นแหละคุยกับแขก เห็นชั้นรถท่านก็สั่งเอารถหนักเข้าลูกรถหนักเข้าเราเป็นต่อแล้ว แล้วก็หันไปคุยกับแขกไม่เห็นว่าคาถาสักนิด แปลก ดูแล้วก็แปลก ฉันรถไปประมาณดูน้ำหมดอีกหนึ่งปี๊บเด็กคนนั้นก็หยุดดิ้น พอหยุดดิ้นเธอก็ลุกขึ้น เรียกว่าโงหัวขึ้นมา ปรากฏว่า มีมีดโต้เล่มหนึ่ง มีดโต้ขนาดใหญ่ผูกสายตราสังสามเปลาะยังกับผูกผี หล่นเป้งลงมาจากหน้าอกของเธอ นี่เป็นเรื่องแปลกมาก ก็เวลาที่เธอดิ้นน่ะเธอฉีกเสื้อออกหมดแล้วนี่ ก็เห็นหนังเท่านั้นแหละไม่มีอะไรเนื้อนี่ก็มองไม่เห็นทุกคนเห็นเหมือนกันหมด บอกว่าอัศจรรย์แล้วเขาก็หยิบมีดมาให้หลวงพ่อปาน ตอนนี้เธอก็หมดทุกขเวทนารู้สึกว่าอายจัดรีบคว้าผ้าขาวม้าพ่อมาปิดอก แน่แปลกตอนนี้อายแฮะเอามาปิดเนื้อที่อก ไอเนื้อที่อื่นไม่อายไปอายเนื้อที่อกแปลกจริงๆคนไม่น่าเลย แปลกฉันรู้สึกว่าแปลกไปอายเอาเนื้อที่เขาต้องการเนื้อนั่นมันน่าจะโชว์กันนะ แต่โชว์นานๆก็ไม่มีราคาเหมือนกันเพราะตาคนเรามีสภาพเหมือนงูถ้าของอะไรที่เขาปกปิดอยู่มันก็อยากดูถ้าเขาเปิดแล้วเปล่าไม่อยากดูหรอกเดินหลีกไป นี่เป็นอย่างนั้น นี่ฉันก็ว่าเรื่อยไปไอ้ฉันน่ะไม่ได้เรื่องแล้วไม่ได้ความแล้วถูกตอนเสียตั้งแต่บวชพรรษาแรกหมดเรื่องกันไป สบายเรื่องนี้สบายไม่ยุ่ง พอเขาเอามีดไปให้หลวงพ่อปานหลวงพ่อปานก็บอกว่า เนี่ยเขาทำมาเขาเสกมีดเข้าอก แล้วท่านก็เสกมงคลให้แล้วก็เอาผ้ายันทอเสกยันทอผูกในมงคล แล้วก็คล้องคอให้อีหนูคนนั้นบอกว่า อีหนูเองกลับไปบ้านแล้วก็เองอย่าถอดมงคลนะลูกนะเขายังจะเล่นงานเองต่อไป คำว่าเล่นงานนี้แม้ฟังแล้วจะตีความหมายกันมาก ฟังกันเพียงเหมาะๆนะ ตีความหมายในคำพูดกันเพียงเหมาะๆนี่ฉันพูดอย่างพระอย่าตีความหมายอย่างชาวบ้านมักจะลึกซึ้งเกินไป แล้วหลวงพ่อปานท่านก็สั่งให้กลับ ความจริงรักษากันเดี๋ยวเดียวจริงๆนี่คนขนาดหามมานา พอเข้าไปแล้วหลวงพ่อปานก็บอกว่าลิงดำเอ้ยเอ็งเข้าใจไหมลูกมีดเล่มนี้เขาทำยังไง ตอบว่ากระผมไม่เข้าใจขอรับหลวงพ่อก็มีดนี่มันเป็นเหล็กมันเอาเข้ามาในอกคนได้ยังไง ท่านก็เลยบอกว่าประเดี๋ยวพ่อจะทำให้ดู คนเยอะคนที่มาดูน่ะยังไม่ไปคนไข้ที่ว่าจะไปก็ไปไม่หมด หมายความว่าเด็กคนนั้นน่ะลงเรือไปแล้วแต่ญาติของเด็กมาด้วยกันหลายลำนี่มาเรือยังไปไม่หมดท่านบอกว่าพ่อจะทำให้ดู วิธีที่เขาจะเอาเข้าคนเขาทำอย่างนี้ ท่านก็เอามีดวางข้างหน้า หมอบางคนเขาเอาใบตองรองแต่นี่ไม่เห็นท่านรองท่านเริงอะไร ท่านเอามีดวางข้างหน้าท่านก็บอกว่าลิงดำเองไปหาไม้ลำที่มีปล้องตันๆมาให้พ่อลำหนึ่งไม่ต้องยาวหรอก เขาเรียกว่าขังข้อคือข้อหัวข้อท้ายมันไม่เปิด มันก็หาไม่ยากใกล้ๆที่ท่านนั่งมันมีอยู่ฉันก็ไปหยิบมา แล้วท่านก็ให้ไปวางไว้ พอวางไว้แล้วท่านก็บอกว่าคอยดูนะพ่อจะเอามีดนี่นะเข้าไปอยู่ในลำไม้ เราก็ดูแล้วไม่เห็นมันเป็นรูที่ไหนมันจะเข้ายังไง ไม้ลำนั้นก็รู้สึกว่ามีความกว้างของลำไม้ไม่เท่ากับมีดโต้ แต่ท่านก็ทำให้ดูทุกคนตั้งใจดูท่านบอก ทุกคนตั้งใจดูนะแล้วก็เอานิ้วจี้ลงไปข้างมีด ไม่เห็นว่าไงปากก็ไม่หมุบมิบสักไม่ถึง3 นาทีเป็นอย่างช้า นี่ฉันนึกไม่ออกนะว่าเป็นกี่นาทีนะ ตอนนี้ถ้าเสียงหมามันเข้ามาแล้วก็ทราบด้วยนะว่า วัดฉันน่ะหมาเยอะ ฉันนี่นะเผ่าเดียวกับหลวงพ่อเนียมนะเลี้ยงหมาเยอะแล้วก็หมาที่เลี้ยงนี่ก็ให้อาหารมันกินเองซื้ออาหารให้มา 2-3 ปี ต่อมานับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2512 เป็นต้นมานนทาอนันตวงศ์อุทัยธานีเขารับภาระซื้อข้าวสารซื้อกับซื้อขนมให้หมากินแทน ตอนนี้เบาใจไป การเลี้ยงหมานี่ป้องกันนรกได้ดีเหมือนกันเพราะเป็นเมตตาบารมี เราเลี้ยงเราก็เลี้ยงเพื่อไม่หวังผลตอบแทนไม่เคยจะใช้มันตักน้ำถูบ้านใช้อะไรไม่เคย อย่างนี้ชื่อว่าเลี้ยงโดยการสงเคราะห์ อย่างนี้เป็นการป้องกันนรกได้ดี นี่คนเลี้ยงหมาแบบนี้แล้วก็จำไว้นะ คนเลี้ยงหมาแบบปล่อยแบบนี้ ได้บุญขนาดไหนลุงพุทธน่ะลุงแกมานั่งนานแล้ว พูดตอนนี้ก็ยิ้มเลยลืมถามแก ลุงถามจริงๆนะคนเลี้ยงหมานี่น่ะ อ๋อ แกรีบบอกมาเลยบอกว่าล้างบาปไม่ได้ จำไว้นะฉันพูดมันก็ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อเหมือนกันบอกว่ากันนรกได้จะกลายเป็นล้างบาป แกบอกว่าเรื่องบาปเรื่องความชั่วนี่ล้างไม่ได้นะแต่ว่าอานิสงส์ของหมาด้วยการเลี้ยงปล่อยหมายความว่าเลี้ยงไม่หวังผลตอบแทน ลุงไปทางไหน แกบอกว่ามันหลายทาง ความจริงนี่มันจะไม่เหมือนกับที่ฉันเทศเสียแล้วละ ฉันเคยเทศว่าเลี้ยงหมานี่ได้ผลขั้นกามาวจรสวรรค์สามารถจะไปเกิดเป็นเทวดาได้ ลุงพุทธแกตอบไม่เหมือนกันเสียแล้ว ลุงว่ามาสิ อ๋ออย่างนั้นเหรอ บอกว่าถ้าเลี้ยงหมาด้วยการสงเคราะห์ใช่ไหมล่ะสงเคราะห์ให้หมามีความสุขอย่างนี้เป็นผลแห่งกามาวจรสวรรค์ งั้นนะลุงนะ ดาวดึงเลยเหรอ บอกว่าถึงดาวดึงเลย นี่ฟังแกพูดนะแล้วฉันเทศน่ะมันเห็นจะผิด ผิดไหมลุง บอกว่าไม่ผิดแต่อธิบายไม่ครบ อ๋อแหมดีจริงๆอย่างนี้ดีจริงๆ แล้วขั้นที่สองล่ะลุงการเลี้ยงหมาถ้าใจจดจ่ออยู่กับการให้ทานหมาหมายความว่าการให้ทานนี่นะมีจิตห่วงใยมากอย่างนั้นหรือ ใช่ อ๋อแกบอกว่าใช่ไปไหนก็ห่วงกลัวจะอดนอนก็คิดว่าพรุ่งนี้หมาจะกินอะไรจะมีกับข้าวอะไรให้หมากิน พยายามหามาให้สิ่งที่มันต้องการที่เรียกว่าพอจะกินได้หรือว่าขนมพวกนี้หมาจะมีกินไหมตั้งใจอยู่อย่างนี้เป็นปกติ ก่อนหลับหรือว่าปกติก็คิดเป็นห่วงอยู่แกบอกว่าเป็นทานานุสติกรรมฐาน คือเป็นทานานุสติกรรมฐานอย่างนั้นใช่ไหมลุง แกบอกว่าใช่ อันนี้ฉันไม่ได้เคยคิดเลยนะลูกหลานตอนนี้ฉันไม่เคยคิดหรือไม่เคยเทศมาเลยนะ แกยิ้ม แกบอกจะเทศยังไงล่ะก็คนมันโง่บัดซบนี่แกว่าอย่างนั้น แกบอกว่าโง่บัดซบแล้วจะเทศยังไงก็เทศไปเพียงแค่กามาวจรสวรรค์ อ่านหนังสือมาอย่างนั้น แกบอกว่าจิตถ้าจับอยู่อย่างนี้เป็นอารมณ์เขาเรียกว่าอารมณ์ฌาน แล้วก็อารมณ์ฌานนี่นะเวลาใกล้จะตายถ้าจิตห่วงใยอยู่กับแมวหมาที่เราเลี้ยงไว้คิดหวังจะให้ทานมันอยู่เป็นฌานตายไปเป็นพรหมถ้าเวลาตายไม่คิดเวลาตายไปแล้วก็ไปเกิดบนกามาวจรสวรรค์ แล้วบุญอันนั้นบันดาลให้เกิดเป็นพรหมได้ เมื่อหมดอายุในสวรรค์แล้วก็ไปเกิดเป็นพรหม จำไว้ให้ดีนะลูกหลานนะฉันไม่เคยเทศแบบนี้เลยนะฉันไม่เคยเทศ ลุงแกยิ้มใหญ่แล้วแกบอกว่าต่อไปคนเลี้ยงหมานี่น่ะไปนิพพานได้เพราะว่าเอาหมาเป็นวิปัสสนาญาณเอาอาหารเป็นวิปัสสนาญาณ ถามทำไงล่ะลุง วันนี้มีประโยชน์มากจำให้ดีนะ นี่คนรู้เขารู้จริงๆอย่างลุงพุทธเนี่ยแกเป็นพรหม ลุงพุทธเป็นพรหมแล้วเป็นอนาคามีพรหมด้วย จะบอกไว้ให้เสียก็ได้แล้วลุงพุทธน่ะไม่มีโอกาสจะมาเกิดเป็นมนุษย์จะนิพพานต่อไปนี่แกใกล้นิพพานเต็มทีแล้วใช่ไหมลุง แกบอกว่าใช่พอสิ้นศาสนานี้แล้วประมาณ50 ปี50 ปีนรกหรือว่า50 ปีมนุษย์ลุง50 ปีมนุษย์หรือ ไปนิพพาน เวลานี้อยู่โตเตเล่นโกโก้อย่างนั้นนะ เอาละจำไว้นะว่าลุงพุทธแกจะไปนิพพาน เอาลุงว่าต่อไปสิ วิธีที่เอาขนมเป็นวิปัสสนาญาณทำยังไง คืออาหารหรือขนมที่ให้สัตว์แกว่าอย่างนั้นเป็นวิปัสสนาญาณเราซื้อมามันก็กินหมดไปนะสิ กินหมดไปนี่มันเป็นอนัตตานี่ซื้อมามากมันค่อยๆยุบไปทีละน้อยทีละน้อยมันเป็นอนิจจังกินหมดไปเป็นอนัตตา นี่อีกอย่างหนึ่งนะแล้วก็หมาที่มันกินของของเรานี่น่ะมันก็มีชีวิตอยู่ไม่ตลอดในที่สุดมันก็ตายนี่แสดงว่าถึงแม้เราจะเลี้ยงมันยังไงก็ตามสภาพความเที่ยงมันไม่มีและเวลาที่มันอยู่มันหิวมันกระหายมันร้อนมันเย็นมันหนาวมันก็มีความทุกข์ก็เป็นทุกขัง และเวลามันตายก็เป็นอนัตตา เราไม่อยากให้มันตายมันก็ตาย ท่านเคยเอายารักษาหมาใช่ไหม บอกว่าใช่ และเวลามันจะตายรักษารอดไหม พุทโธลุงก็ฉันจะตายเองฉันยังรักษาไม่รอดหมามันจะตายฉันจะรักษารอดยังไง แกก็เลยบอกว่านั่นแหละมันเป็นอนัตตา คำว่าอนัตตาหรือกฎธรรมดานี่ อนิจจังทุกขังอนัตตาสามประการนี่ไม่มีใครบังคับได้มันเป็นกฎตายตัว นี่ถ้าอารมณ์จิตคิดอย่างนี้ว่าหมาเราเลี้ยงแล้วมันก็ตาย เราจะต้องตายอย่างนี้ เวลาหมามีชีวิตอยู่มันก็จะต้องมีความทุกข์ต้องการอาหารต้องการความสบาย เราได้เกิดอีกเราก็มีทุกข์อย่างนี้ในที่สุดก็ต้องตายอย่างนี้ เราก็เบื่อความตายมันเสียเบื่อความเกิดมันเสีย เราไม่ต้องการมันขึ้นชื่อว่าความเกิดไม่ว่ามันจะเป็นคนก็ตามสัตว์ก็ตามเราไม่ต้องการเราไม่เอาทั้งหมด คิดแค่นี้เราก็ไปนิพพาน เท่านี้นะหรือลุง แกบอกว่าเท่านี้แหละไม่ต้องมาก ถ้าอย่างนั้นก็ต้องตั้งสรณะใหม่กระมังลุง เพราะว่าพุทธังสรณังคัจฉามิขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งธัมมังสรณังคัจฉามิขอให้ถึงซึ่งพระธรรมเป็นที่พึ่ง สังฆังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ทีนี้ก็ต้องมาตั้งกันใหม่ว่าติรฉานังสรนังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงหมาเป็นที่พึ่ง เป็นยังไง แกก็หัวเราะแกบอกว่าไม่ถูกอย่างนี้มันเป็นธัมมังสรนังคัจฉามิ นี่นักเทศฟังไว้นะ ที่ฟังนี่คุณสุรินทร์เจ้าอาวาสวัดสุขุมารามมีส่วนจะได้ฟังอยู่ด้วย ยังหนุ่มอยู่นะถ้าใครเข้ามาถามแล้วก็จำไว้ให้ดีนี่เป็นปัญญาลุงพุทธบอกว่าการตายของหมานี่ไม่ใช่เอาหมาเป็นที่พึ่ง เอาพระธรรมเป็นที่พึ่ง หมายความว่าเราให้ทานตามพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เห็นไหมคะแม้แต่การเลี้ยงหมาท่านก็นำมาสอนให้ข้อคิดเป็นธรรมะได้อย่างดี เราก็ติดตามฟังในตอนต่อไปนะคะว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อวันนี้ดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านมีความสุขกายสุขใจนะคะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ